ทำไมต้องพูดคำว่าเอากันมันหยาบคายไม่หยาบคายจ้า เอากันหยาบคายตรงไหนจ้า ต้องใช้คำว่าอะไรอ่ะ สวีวี่วีกันอย่างนี้เหรอคือต้องใช้คำว่าอะไรอ่ะเอากันนี่มันหยาบตรงไหนกูไม่เข้าใจ ต้องใช้คำว่าอะไรได้กัน สมสู่กัน อะไรอ่ะสวีวี่วี หรือยังไง อาบาจาโม หรืออะไรอ่ะคือมึงจะเอาอะไรอ่ะ คำว่าเอากันเนี่ยนะหยาบ มึงดัดจริตเกินไปหรือเปล่า อี เอ็ม ที เอส กูถามที่จริง นี่มึงคลอดออกมาจากอะไรเนี่ยกูว่าไม่ใช่ท้องแม่มึงแล้วล่ะ มึงคลอดออกมาจากอะไรเนี่ย ฮะคลอดออกมาจากทองคำหรือเปล่าดูดัดจริตจังเลยอ่ะ มึงทอดคลอดออกมาจากอะไรอ่ะจากหอเอ็นปีซ่าเหรอ มึงคลอดออกมาจากไหนอ่ะทำไมมึงดูดัดจริตจังเลยคำว่าเอาก็ไม่ได้หยาบ ให้ใช้คำว่าอะไรอ่ะ เฮ้ย